ข้างหลัง
ว้าวว้าวเขียวเขียวน้องโอ้โห
ผมเป็นเดียว
ว้าวปากโท เฮ้ยสตรีมเมอร์สตรีมเมอร์
Double kill.
เจอสตรีมเมอร์เจอสตรีมเมอร์ไม่ต้องกลัวนะภาษาปักธงปักธงนะครับดูดู
เก่ง ทำมา
เฮ้ยมาเข้าหลังพี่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  ดวงสามเฮ้ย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 สไลด์ยิงโอ้บาเลตยิงหัวครับอย่าให้ได้จับเอ้ยเอ้ย
Kill.
แกนแกนแตกหนึ่งแกนแตกหนึ่งพี่แกนแตก
เอ้ย
พี่ในวันก่อนบอกบอกว่าพี่จะแบกแรงผมวันนี้ไง
นี่ไงครับน้องพี่ก็มาเล่นแบกแรงน้องแล้วไง ไฮไลท์น้องไฮไลท์ฟังโค้ดฟังโค้ดฟังโค้ด เอ็ม ห้าร้อยครับเกมเนี่ย เอ็ม ห้าร้อยก็จิไอ้เขียวไอ้เขียวจกมาเลยไอ้เขียว มา เอ็มห้าร้อย
มา
เอ็ม ห้าร้อย
ห้าร้อยสีทองกับสีอะไรนะสี
สีสีแดงสีแดงสีแดง
พี่เกมนี้พี่แบกพี่หลังคาตัวหนึ่ง
ว้าแกนสองร้อยดาวอีกฝั่งอ่ะมาครับเราแรงแรงแรงบอลประทานแรงแกนมาดิ เฮ้ยน้องมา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 เฮ้ยเฮ้ยมามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ไม่ใช่พี่เหรอเฮ้ยน้องโอ้
เอ้
First blood.
ยข้างหลัง
ว้าวว้าวเขียวเขียวน้องโอ้โห
ผมเป็นเดียว
ว้าวปากโท เฮ้ยสตรีมเมอร์สตรีมเมอร์
Double kill.
เจอสตรีมเมอร์เจอสตรีมเมอร์ไม่ต้องกลัวนะภาษาปักธงปักธงนะครับดูดูดูปักธงพี่
เก่ง
เนี่ย ถ่ายแกนแรกกับปักธงอีกพี่อ่ะเออ
ไม่ใช่ปักธงไอ้เสื้อดำยังปักมากกว่าเลย
ไปไปไม่ต้องหวั่นไม่ต้องหวั่นไม่ต้องหวั่นน้องไม่ต้องหวั่นฟังพี่ครับไม่ต้องหวั่น
ถ้าผม
มียิงหลังพี่วะ มา
เออ
มา มามา มาอุ้ย ปังโอ้
วัน
โอ้ อุตส่าห์แลกเลือดกันโอ้
ไหนพี่บอกว่าพี่จะแบกผมไงพี่ก็
พี่
มีหน้าที่แบกผมไปดิ
แบกคนเดียวไม่ไหวฉันนั้นกำลังร้องครับพี่มีสองมือนะครับพี่จับปืนแค่กระบอกเดียวพี่จะแบกไหวได้ไงวะ เอ้ยเอ้ยเอ้าเอ้าโอ้ยไปไอ้ย่าเบอร์เบอร์สี่ไปมาได้ไงวะดึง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 
น้ำหนึ่งพี่น้ำหนึ่ง
First blood.
มันดาวสองมันดาวสองมันดาวสองใส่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 
ผู้สาวใจเย็นก่อนใจ
ดักขึ้นเลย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 
ดูตั้งหลักก่อน
แม่งทีมไม่ดันขึ้นวะไม่ได้ใจพี่เลยว่ะ เอ้ยมันเอาเขียวมาเกี่ยวพี่น้องน้องยิงมานี่บักเขียวนี่บักเขียวนี่มันพันยาอยู่มันพันยาอยู่โอ้มันดึงกันหมดมันดึงกันหมดน้องน้องศูนย์สี่
ยิงจะจับผู้หญิงคนนี้
ย่าศูนย์สี่โอ้โห
Double kill.
เฮ้ย นี่สอง
น้องน้องซื้อบาเลตไปพี่ซื้อบาเลตไปพี่ฟังโค้ชสั่งละไอหัวแดง
บอก ว่าเอาบาเลตให้เนี่ยเปิดไปเอาบาเลตเข้าไป
เออ เออเออเปิดไมค์น้องเปิดไมค์บาเลต
เอาบาเลตให้พี่แปมวัดดวงหน่อยนี่คือคำสั่ง
เจ็บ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 หนักเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักครับ เจ็บหนักไปดีครับยิงสามนัดโดอ้าวเหี้ยระเบิดตกใจ
เอ๊ะ
อุ้ย
ไม่ทำเหรอ
อุ้ย
First blood.
เอ้ยน้องน้องยิงมันยิงมัน
แม่งตั้งไอ้
น้องน้องดันไปดิดันไปดิไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้เขียวนั่นแหละไอ้เขียวเขียวโอ้
พี่เจ้า
เออ
หัวหัวผู้หญิงหัว
เออ เขียว เออเออ อ้า อ้าอ้า อ้า อ้า
ไอ้ตัวผู้หญิงนะตัวผู้หญิงนะแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ยเอ้ยมาดิวะมาดิมาอย่าไม่แพ้ครับไม่แพ้
อย่างนี้แหละ เอ้บอกแต่ไม่อยากจะ
ลวงหนึ่ง
ตายเหมือนกันเอ้ตายเหมือน เป็ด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 ตายเลยลูกงูเอาไปหนึ่งไม้นะ
เอา ลวงสอง ลวงสอง เอ้ยมาเข้าหลังพี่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  ลวงสามเฮ้ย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 สไลด์ยิงโอ้บาเลตยิงหัวครับอย่าให้ได้จับเอ้ยเอ้ยกับพี่
Kill.
เอาแล้ว
โอ้พี่ลวงน้องน้องมาดิน้องน้องเอ็งลงมายิงมันดิเฮ้ยอยู่ข้างล่างน้องไม่จะทำศพพี่ไม่จะทำศพพี่
Triple kill.
โอ้ดึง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 โอ้ไม่มาดึงไอ้ไก่เอ้ย เฮ้ยต้องไล่แล้วแม่เฮ้ยเฮ้ย หัวหัว ดึงหัวดึงหัวเลยดึงหัวเลย
ไม่เอา
มาเฮ้ยเฮ้ยเอา โอ้ยิงไม่โดนสนัดเอ้ยสายสายยิงดิ อะไร ไอ้เหี้ยไม่มีปักธงไม่มีปักธงไอ้แอ๊กครับ
เอ้
First blood.
ของเลย เกินเอ้ผู้หญิงพี่ผู้หญิงนะผู้หญิงนะจะขานเข้าบ้านเหรอน้องไม่เข้าดีกว่า
อย่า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 ให้มันดันอย่าให้มันดันมาพี่เบอร์หนึ่งพี่เบอร์หนึ่งเนี่ยบ้านบ้านซ้ายหนึ่งตัวบ้านซ้ายหนึ่งตัว
แต่ว่า
เป็นไงเจ็บดาวเจอตัวไกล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 
เนี่ยมีทางอยู่ขวาขวา ขวาตัวเดียว เข้าบ้านไปแล้ว เอ้
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ย
สวย
Kill.
เอ้ยมีสไนพี่ป้ามีสไนพี่ป้าเอาดีวะสามสามเอาดีเอาดีใครจะแพ้ก็รอดูแล้วกันนะ
เดี๋ยวผมซื้อสไนพี่เลยเดี๋ยวผมซื้อสไนพี่
ได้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 ไปพี่ขอมาแล้วพี่ขอแล้วซื้อมามาดูกระจอก
ไปเลย
เนี่ยวะเอาไม่มีใครซื้อให้พี่เลยอย่าเอ้ยกูซื้อเองก็ได้วะ
เอาไปเลย
มันมาซ้ายมันมาซ้ายมาซ้ายมันมาซ้ายมันมาซ้าย
พี่เข้าใจนะทีมเราห้ามท้อใช่ไหมทีมเรา
เชี่ย
ท้อ เอ๊ะ
Double kill.
แกนแกนแตกหนึ่งแกนแตกหนึ่งพี่แกนแตก
เฮ้ยเอาบ้านกลางเอ้ยน้องมันไปแล้วไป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 เอาดิน้องเอาดิไหวเองไหวเองไหวพี่เชื่อเองไหวเอง
ไปนะ มาดิ
Triple kill.
มาดิ สอง
ฟังฟังฟังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ น้องๆมาดูน้องมาดู skin ปืนพี่ก่อนน้องเทคนิคง่ายๆเลยครับถ้าน้องอยากจะขึ้น
ไหนมาดูหน่อย
rank ดง rank แดง rank Grand อ่ะน้องต้องมี skin ตึงเหมือนพี่มาดูมาดูอันนี้ปืนชาร์จ อันนี้ปืนยิงไกลเป็นไงของน้องก็ skin อะไรเมื่อกี้
จริงใจ
เอ็น เก้าสี่ skin กำเกินอ่ะของพี่เนี่ย skin แดง
แล้วพี่แล้วพี่มีอันนี้ไหมเนี่ยซองซองไฟอีโบเนี่ยมีเปล่า
โอ้ซองมันถูกเกินครับพี่เนี่ยยูเอ็ม
ซองไฟอีโบมีเปล่า
พีพี่เนี่ย ยู เอ็ม พี หมื่นห้าครับแพงกว่าของน้องอีกน้องน้องมีเหรียญไหมอ่ะพี่ขอเหรียญหน่อยดิ
เร็ว ผมมีเหรียญหกร้อย
เอ้ยพี่ขอหน่อย
ไม่หรอก ไม่แค่ร้อยบาท
ขี้แพงว่ะ ไม่ไม่น้องจะเอาไปตายเอาไหมพี่ดีกว่ามาพี่เอาไปแลกของมามา ไอหัวไก่เออดอกมาสวยเฮ้ยเฮ้ยจะจะดันแดงได้ครับได้สักคิวไหมเนี่ยเราจะมาดันดงดันแดงเนี่ยพี่ว่าอย่างน้องเนี่ยได้คิวหนึ่งคิวก็รู้นะเอาจริงไอ้เหี้ยหาคนดีกว่าไป
เข้า ไม่เอาผมไม่เอาละ พี่จะแบบผมจริงแล้วไม่เห็นมีคนสักคนเลยพี่
เอาน้องดูครับน้องกดแรงมากับพี่อ่ะอีกฝั่งครับเขากลัวพี่ครับน้องเขากดออกเกมเขาฆ่าตัวตายกันหมดครับเราเลยไม่ต้องเจอศัตรูเยอะเออมันกลัวพี่ไอพี่เลยไม่อยากลงแรงเท่าไหร่อ่ะนี่แหละอยากให้พี่มาแบกแรงก็จะประมาณเนี้ยอืม
สอง เนี่ย
ไม่ค่อยเดือดเลย รถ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 มารถมา ยิงเฮ้ยยิงน้องน้องยิงน้อง น้องน้องยิงยิง หลังรถหลังรถเจ็บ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 
เอ๊ะ
ดัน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 
เห็นแล้วพี่
มันไปบ้านอื่นหลังอื่นหลังอื่นบ้านไม้บ้านไม้น้องบ้านไม้บ้านไม้
ขี่มอเตอร์ไซค์หนี ขี่มอเตอร์ไซค์หนี
เยอะน้อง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 
น้องเลย
เฮ้ยพี่โดนยิงทะลุน้องเฮ้ย น้องครับมาดึงพี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันดันมาน้องมันดันมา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 เอ็งออกมาช่วยพี่พี่จะตายแล้วน้องพี่จะตายแล้วเอ็งออกมาช่วยพี่ดีขนาดพี่ยังช่วยเองเลยโอ้ อ้า
อ้าวไม่ไม่ไม่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแก้แค้นให้ผมแก้แค้นให้
ไหนไหนแก้แค้นไหน โอ้ตายหลังไอ้วอนี่เหรอแก้แค้นครับไอ้ไก่
โอ้ วี เอส เอส เลเวลสามเกินไป ไหนพี่บอกจะแบกแรงผมพี่ผมไม่แบก
ไม่ไม่ไม่ไปไปแบกแรง อาร์ โอ วี ดีกว่าน้องแรง Free Fire พี่ไม่ไหวว่ะไปครับผมฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เจอผีแล้วเจอกัน